Suzuki Super Platinum Deal ขั้นกว่าของความคุ้มค่า กับส่วนลดรวมสูงสุด 150,000 บาท Suzuki XL7 ราคาเริ่มต้นเพียง 734,000 บาท และ Suzuki CS ราคาเริ่มต้นเพียง 378,000 บาทเท่านั้น พร้อมขับฟรีไปเลย 90 วัน รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย คอบบี้ไมนูปฏิเสธแมนซี่เลือกยูไนเต็ดชีวิตนี้ยิ่งกว่าความฝัน คอบบี้ไมนูหรือว่าชื่อเต็มคอบบี้บัวเต็งไมนูเกิดเมื่อวันที่ 19 เมษายนปีคริสต์ศักราช 2005 เขามีเชื้อสายกาน่าครับเกิดที่สต็อกพอร์ตประเทศอังกฤษกำลังจะอายุครบ 19 ปีในอีก1เดือนข้างหน้านี้ ชีวิตของเขาเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความพยายามและทำงานหนักกว่าคนอื่นเสมอ ทุกอย่างไม่ได้ได้มาง่ายล้วนมาจากทัศนคติที่ดีพรสวรรค์และพรแสวงควบคู่กัน ไมนูฝึกฟุตบอลสมัยเป็นเยาวชนกับทีม Shadow and Gadley ครับก่อนจะเข้ามาสู่ทีมเยาวชนของยูไนเต็ดในช่วงประมาณ 8-9 ขวบ และเริ่มเล่นในทีมเยาวชนไล่มาตั้งแต่ชุดเด็ก สมัยที่ไมนูเล่น U18 เนี่ยโดดเด่นมากๆในฐานะมิดฟิลด์ห้องเครื่องกลางสนามทำงานร่วมกับแดนกอร์ที่เติบโตมาด้วยกันอย่างดีเยี่ยม ผลงานชิ้นโบแดงของเขาคือการพายูไนเต็ดชุดเล็กคว้าแชมป์ FA ยุทธคัพเดือนพฤษภาคมปี 2022 ครับชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-1 ในเกมนั้นยูไนเต็ดได้ประตูจากลิสเบนเนตที่เป็นเซนเตอร์และก็เลนโดกานาโช 2 ลูกท่ามกลางแฟนบอลกว่า 67,000 คนที่โอลด์ทราฟฟอร์ดฤดูกาลนั้นลูกกอกคนอของปีศาจแดงเนี่ยเป็นที่จับตามองมากๆของวงการฟุตบอลอังกฤษจากการคุมทีมของทราวิสบินเนียน ในรุ่นเดียวกันที่แฟนๆคุ้นหูคุ้นชื่อก็คืออเลฮานโดกานาโชที่เติมเต็มเกมริมเส้นได้เป็นอย่างดีให้กับทีม เสริมสร้างความแข็งแกร่งจนก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ก่อนไมนูเล็กน้อยและยังมีกองหน้าที่หลายๆคนให้กำลังใจรอลุ้นการเติบโตอยู่คือชาลีแม็กนิลความยอดเยี่ยมของไมนูทำให้เขาได้สัญญานักเตะอาชีพเป็นครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมปี 2022 ครับฟอร์มของเขาโดดเด่นมากๆกับทีมชุดเล็กไปเตะตาทีมโค้ชใหม่อย่างอริเทนฮากที่เพิ่งเข้ามาทำงานในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เป็นฤดูกาลแรก เริ่มให้โอกาสขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เดือนตุลาคม 2022 ครับไมนูก็ได้ซ้อมมาต่อเนื่องหลายครั้งเพราะเทนฮากเนี่ยเป็นโค้ชที่ชอบดันดาวรุ่งอยู่แล้วถ้าฝีเท้าดีพอหัวใจพร้อมที่จะลงเล่นและเมื่อถึงเวลาเหมาะสมกับช่วงเวลาที่ทีมต้องการใครสักคนเขาก็พร้อมใช้นักเตะดาวรุ่งเสมอคอบบี้ไมนูได้ลงประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกกับแมนยูเต็ดในเกมลีกคัพเดือนมกราคมปี 2023 ครับเกมชนะชาตัน 3-0 และได้ลงเล่นต่อเนื่องในช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกครับที่ตอนนั้นเนี่ยจัดขึ้นกลางฤดูกาลที่ประเทศกาตาร์เทนฮากให้นักเตะที่ไม่ได้เล่นทีมชาติเนี่ยไปเก็บตัวที่สเปน เด็กหนุ่มอนาคตไกลลงไปเฉิดฉายในเกมพบคาร์ดิฟเทนฮากเผยถึงไมนูว่าเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขา เป็นโอกาสที่ดีเขาทำได้ดีมากในแคมป์ที่สเปน ดังนั้นเขาจึงสมควรได้รับโอกาส ผมมีความสุขที่มอบโอกาสให้กับเขา หลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือนครับไมนูก็ได้ตามต่อสัญญายาว จนถึงปี 2027 พร้อมมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีด้วย สำหรับโอกาสในเกมพรีเมียร์ลีกครั้งแรกเกิดขึ้นในเกมเลสเตอร์ซิตี้ที่ชนะไป 3-0 ครับ เกมนั้นเนี่ยเป็นช่วงรอยต่อ เดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงมีนาคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยูไนเต็ดกำลังจะเดินทางไปถึงนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับ ไมนูได้ซึมซับบรรยากาศในทีมชุดใหญ่จากพี่ๆ อยู่ร่วมโมเมนต์ความประทับใจที่เวมบลีย์ที่เอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 ผลงานที่เจ๋งกว่านักเตะรุ่นเดียวกันทำให้ไมนูได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีจิมมี่เมอร์ฟี่ปี 2023 ครับ เพื่อเป็นการยืนยันคุณภาพฝีเท้าของเขา ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ไมนูร่วมเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงปรีซีซั่น แต่น่าเสียดายที่เขาได้รับบาดเจ็บในเกมกับเรอัลมาดริดครับ ต้องพักยาวนานกว่า 3 เดือน ทำให้แผนที่เทนฮากวางเอาไว้ในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลเนี่ยพังทลายลงนำมาซึ่งผลงานที่ไม่สม่ำเสมอแพ้ติดกัน รวมถึงตัวหลักอีกหลายคนก็ทยอยบาดเจ็บเพิ่มไป แฟนผีที่อดทนรอไม่ได้ครับ อยากเห็นผลงานทีมดีทันตาเห็นเนี่ยต่างไปกดดันที่เทนฮากและทีมโค้ชที่น่าเห็นใจมากๆกับสถานการณ์ที่ต้องแก้ปัญหาทุกสัปดาห์ และแทบไม่มี 11 ตัวจริงลงเล่นต่อเนื่อง พอได้ประเดิมสนามกับแมนยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกไปแล้วในฐานะตัวสำรองเกมเลสเตอร์เนี่ยก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหลังจากหายเจ็บกลับมาครับในเกมเจอกับเอเวอร์ตันเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนปี 2023 แมนยูไนเต็ดชนะเอเวอร์ตันไป 3-0 ซึ่งเด็กหนุ่มที่หลายคนไม่คุ้นชื่อในตอนนั้นได้รับรางวัล Man of the Match พร้อมกับโมเมนต์ที่น่าจดจำของเพื่อนที่ต่อสู้เคียงข้างกันมาอย่างอเลฮันโด กานาโชที่จักรยานอากาศยิง 1-0 นำตั้งแต่ต้นเกม เกมเจอกับเอเวอร์ตันเป็นเกมแรกที่แฟนๆได้เห็นคุณภาพที่แท้จริงของเขาตั้งแต่เริ่มต้นเกมในพรีเมียร์ลีกนะครับต้องแบกกลางสนามสกัดสวยๆหลายครั้ง control เกมอ่านเกมออกบอลอยู่ตลอดจนหลายคนชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่าเด็กคนนี้มีอนาคต ถัดมาหลังจากนั้นแค่ 3 วัน 29 พฤศจิกายนเขาลงสนามในแชมเปี้ยนลีกเป็นเกมแรกฐานะตัวสำรองครับนาที 58 เกมเยือนกาลาตาสลายเสมอ 3-3 แต่สุดท้ายในยูไนเต็ดไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เพราะว่ามีความผิดพลาดรายบุคคลเยอะเหลือเกินต้องกลับมาโฟกัสในบอลลีกและลุ้นพื้นที่ยุโรปรอลงเตะ FA คัพโมเมนต์ที่น่าจดจำอีกหนึ่งอย่างของคอบบี้ไมนูคือการทำประตูแรกในทีมชุดใหญ่ได้วันที่ 28 มกราคม 2024 เกมเยือนนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับชนะไป 4-2 ในเกม FA คัพรอบที่ 4 และฟอร์มของเขาก็เข้าฝักต่อเนื่องแบบหยุดไม่อยู่คุมแดนกลางนิ่งเกินอายุพิสูจน์ได้เห็นถึงหัวจิตหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ทำประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้ในเกมชนะวูฟแฮมตัน 4-3 ซึ่งเป็นประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาที 97 ต่อมาประตูดังกล่าวได้รับรางวัลประตูยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะครับ โมเมนต์ต่อมาที่แฟนๆจำได้ไม่เคยลืมคือเกมชนะเวสต์แฮม 3-0 ที่โอลด์ทราฟอร์ดหลังจากชนะวูฟที่แค่ 3 วันยูไนเต็ดทยอยได้ตัวหลักกลับมา และเล่นได้สนุกเมามันเปิดแลกกับทีมขุนค้อนแบบได้ใจแฟนๆ มีรูปที่กานาโชฮอยลุนและไมนูนั่งอยู่ที่ป้ายโฆษณาข้างสนามทำให้แฟนๆมีความสุขบ่งบอกว่าเราไม่ได้สร้างทีมแค่วันนี้ แต่เราสร้างทีมเพื่ออนาคตอีกหลายปีข้างหน้า และพวกเขาเหล่านี้แหละที่จะก้าวขึ้นเป็นนักเตะแห่งอนาคตอย่างแข็งแกร่งไปพร้อมๆกับแฟนบอล ขอย้อนกลับไปในวัยเด็กของไมนูสักนิดหนึ่งครับพอล นิวตันโค้ชของไมนูสมัยที่อยู่กับ Shadow and Gladly เล่าให้ฟังว่าเขาเคยทำงานกับแมนซิตี้และได้เป็นโค้ชให้กับเยาวชนของแมนซิตี้และยังทำหน้าที่เป็นแมวมองด้วยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยยูไนเต็ดกับซิตี้ติดตามไมนูอย่างใกล้ชิด เขาเป็นนักเตะที่พิเศษตั้งแต่อายุยังน้อย ผมทำงานกับซิตี้และได้คุยกับไมนูตลอด ว่ามันจะเป็นการตัดสินใจของนายนะคอบบี้ว่านายจะไปที่ไหน ไมนูเข้าไปทดลองใช้ระบบอะคาเดมี่ของทั้งยูไนเต็ดและซิตี้แต่แล้วความสัมพันธ์ของเขาก็ก่อตัวขึ้นกับยูไนเต็ดครับ เขาร่วม session ที่จัดขึ้นโดยมูลนิธิแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มอสไซด์เดมอตคลาร์กแมวมองของสโมสรชื่นชอบพรสวรรค์ของไมนูในขณะนั้น หลังจากผ่านการซ้อมไป 2-3 session ในการทดลอง เขาก็เชิญไมนูไปฝึกซ้อมกับอะคาเดมี่ของยูไนเต็ดที่เดอะคริปครับ ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกในอดีตของยูไนเต็ดของทีมชุดใหญ่ ปัจจุบันเนี่ยเป็นศูนย์ฝึกของเยาวชน ในเวลาเดียวกันไมนูก็กำลังจะไป session ที่อะคาเดมี่ของซิตี้ที่แพลตเลน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกใช้เป็นศูนย์ฝึกของทีมชุดใหญ่เช่นกัน หลังจากผ่านไปประมาณ 1 ปีในรุ่นอายุต่ำกว่า 8 ขวบ เขาจำเป็นต้องตัดสินใจที่จะเลือกทีมใดทีมหนึ่งระหว่างยูไนเต็ดกับซิตี้ สุดท้ายไมนูเลือกยูไนเต็ดเพราะได้อิสระจากโค้ชครับที่มีโครงสร้างที่ยืดหยุ่น ให้นักเตะได้ลองอะไรใหม่ๆ หรือทำผิดพลาดบ้างเพื่อเรียนรู้ นิคอผู้อำนวยการฝ่ายอะคาเดมี่ของยูไนเต็ดกล่าวถึงการพัฒนาคอบบี้ไมนูว่า ตั้งแต่อายุ 9 ขวบจนถึง 12 ปีเนี่ยทีมงานจะทำทุกอย่างให้เด็กได้แสดงออก เราสนับสนุนให้พวกเขาได้ทดลองและแสดงผลงาน เราให้ผู้เล่นได้เล่นตำแหน่งที่ต่างกันไป เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าพวกเขาจะพัฒนาร่างกายเป็นอย่างไรครับ หรือมีทักษะไหนที่จะโดดเด่นที่สุดในชีวิตกับการเป็นนักเตะที่เติบโตขึ้น ดังนั้นเราจึงต้องฝึกด้วยวิธีการเล่นตำแหน่งที่ต่างกัน แต่เขาเป็นแนวรุกที่สร้างสรรค์เกมมาโดยตลอด นั่นหมายถึงคอบบี้ไมนูนะครับ เขาเล่นในพื้นที่ด้านกว้าง เพราะเขาไม่ได้มีรูปร่างที่ได้เปรียบนักในการเข้าปะทะ ดังนั้นเราจึงต้องปกป้องเขานิดหน่อย จนมาถึงทีมระดับที่สูงขึ้น เขาเริ่มมาเล่นตรงกลางและลึกลงมาในตำแหน่งกลางสนาม นิคอบอกต่อไปว่าไมนูสามารถเล่นเป็นตัวรุก3คนด้านบนได้ ปั้นเกมหรือทำประตูจากคุณภาพที่เขามี เรารู้ว่าเขามีศักยภาพทางร่างกาย แต่แน่นอนว่าเขาไม่ใช่นักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หรือทรงพลังที่สุด ดังนั้นเขาจึงต้องมีทักษะมากๆ รู้ถึงสภาพแวดล้อมรอบตัว และตัดสินใจได้ดีด้วย ความพีคของไมนูเมื่อย้อนมาถึงปัจจุบันยังไม่จบแค่นั้นครับ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือ story ที่งดงามของเด็กหนุ่มอายุแค่ 18 ปี เขาต้องลงเล่นเจอกับลิเวอร์พูลทีมที่แข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่งในโลก แบบไม่มีพี่ใหญ่คาเซมิโร่อยู่เคียงข้าง ในแผงมิดฟิลด์ไมนูรับจบคนเดียว ทั้งเกมรุกเกมรับ ช่วยทีมคว้าชัยชนะเหนือหงแดง 4-3 แบบทุ่มสุดตัว ทั้งจังหวะการสร้างเกมเอง แหวกนักเตะหงแดงพื้นที่ half space ตัดเกมตรงกลางบล็อกบอลและคุมพื้นที่หน้ากรอบแผง back four ถัดจากชัยชนะที่หอมหวานแค่ 2 วันเท่านั้น ไมนูก็ได้รับรางวัลแห่งการทุ่มเททำงานหนัก ที่เขาจะจดจำไปตลอดชีวิต เขาถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ลงเล่นฟีฟ่าเดย์ปลายเดือนมีนาคมนี้เจอกับบราซิลหรือเบลเยียม ไมนูเคยถูกนักเตะเยาวชนถามว่าทำอย่างไรจึงจะได้เล่นทีมชุดใหญ่แบบเขา ไมนูตอบสั้นแค่เรียนรู้จากสิ่งที่นักเตะระดับท็อปในทีมทำและคุณก็จะได้โอกาสนั้น เด็กหนุ่มที่นิ่งเกินอายุ โฟกัสที่ฟุตบอลเป็นหลัก พูดน้อย ใช้ผลงานในสนามเป็นเครื่องพิสูจน์ และเขาจะเป็นคนที่แฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฝากความหวังไปได้อีกหลายปี คอบบี้ไมนู ดาวรุ่งดวงใหม่ของปีศาจแดง ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ